สำหรับในคำสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, now we just landed at Roi Et Airport. For your safety, please remain seated until the craft has completely stopped and the fasten
ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ
Bells are switched on. To take care when opening compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of Air Asia,
สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เครื่องกำลังลงที่สนามบินนะคะ
และนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านได้ดับ
เป็นธรรมดาของคนเราเนาะ ได้ออกจากบ้านไป โอกาสได้กลับบ้าน ลงแตะพื้นเท่านั้นนะคะอ่าแล้วคลิปหน้าถึงจะพาเพื่อนมาชมว่าอ่า สนามบินร้อยเอ็ดเนี่ยเขาปรับ
ลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระ และตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากเครื่อง ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย
ปรุง พัฒนาไปในส่วนไหนบ้าง
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้ได้นำทุกท่านลงสู่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะ ดีใจ
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านกรุณา
จะได้กลับบ้านหากว่าใครเคยออกจากบ้าน ไปนานหลายเดือน หรือบางคนอาจจะเป็นปีหลายปีแล้ววันหนึ่ง สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เครื่องกำลังลงที่สนามบินนะคะ ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เครื่องกำลังลงที่สนามบินนะคะ
ลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระ และตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากเครื่อง ในนามของสายการบินแอร์เอเชียสำหรับในคำสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, now we just landed at Roi Et Airport. For your safety, please remain seated until the craft has completely stopped and the fasten ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เดินทางกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างว่าเดินต้อนรับเที่ยวกันถัดไป ที่แอร์เอเชียเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและความใส่ใจในทุกเที่ยวบิน และนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านขณะนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านขณะ
ธรรมดาของคนเราเนาะ ได้ออกจากบ้านไป โอกาสได้กลับบ้าน ธรรมดาของคนเราเนาะ ได้ออกจากบ้านไป โอกาสได้กลับบ้าน ตื่นเต้นดีใจค่ะขออภัยนะคะเมื่อกี้จะเป็นช่วงที่สะดุดน่าจะเป็น สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเครื่องกำลังลงที่สนามบินนะคะ นะคะ ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนยายสังทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนยายสังทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ้า
สำหรับในคำสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, now we just landed at Roi Et Airport. For your safety, please remain seated until the craft has completely stopped and the fasten
ตื่นเต้นดีใจค่ะขออภัยนะคะเมื่อกี้จะเป็นช่วงที่สะดุดน่าจะเป็น หากว่าใครเคยออกจากบ้าน ไปนานหลายเดือน หรือบางคนอาจจะเป็นปีหลายปีแล้ววันหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนยายสังทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ้าแต่ว่า ถ้าจะ จบในคลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะยาวเกินไปก็คลิปนี้ก็ขอจบขอถ่ายทำแค่ตอนที่เครื่องบิน ช่วงที่ล้อลง แตะพื้นดินนะคะ สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดก็รู้สึกว่าเขาปรับปรุงไปเยอะนะคะ
และนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านขณะ
ธรรมดาของคนเราเนาะ ได้ออกจากบ้านไป โอกาสได้กลับบ้าน ลงแตะพื้นเท่านั้นนะคะอ่าแล้วคลิปหน้าถึงจะพาเพื่อนมาชมว่าอ่า สนามบินร้อยเอ็ดเนี่ยเขาได้มีโอกาสกลับมา ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เดินทางกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างว่าเดินต้อนรับเที่ยวกันถัดไป ที่แอร์เอเชียเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและความใส่ใจในทุกเที่ยวบินลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากเครื่องในนามของสายการบินแอร์เอเชียเราขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เดินทางกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างว่าเดินต้อนรับเที่ยวกันถัดไป ที่แอร์เอเชียเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและความใส่ใจในทุกเที่ยวบิน The month of flight today, it was pleasure have you on board. If you need any assistance support
ได้มีโอกาสกลับมา ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ
และนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านได้ดับ
เป็นธรรมดาของคนเราเนาะ ได้ออกจากบ้านไป โอกาสได้กลับบ้านได้มีโอกาสกลับมา ก็จะเข้าใจความรู้สึกยายสังขณะที่ถ่ายทำคลิปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ แต่ว่าอ่า ถ้าจะ จบในคลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะยาวเกินไปก็คลิปนี้ก็ขอจบขอถ่ายทำแค่ตอนที่เครื่องบิน
Belts are switched on. To take care when opening compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of Air Asia,
ช่วงที่ล้อลง แตะพื้นดินนะคะ สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดก็รู้สึกว่าเขาปรับปรุงไปเยอะนะคะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เดินทางกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างว่าเดินต้อนรับเที่ยวกันถัดไป ที่แอร์เอเชียเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและความใส่ใจในทุกเที่ยวบิน ลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระ และตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากเครื่องในนามของสายการบินแอร์เอเชีย
สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เครื่องกำลังลงที่สนามบินนะคะ